สวัสดีครับ
สวัสดีครับมิกวันนี้มาทำอะไรครับมิกครับ
นี่ เนี่ยพี่ CX5 ใช่ไหมCX5
CX-5 มาด้า
มาด้า
มาจัดโช้คอะไรครับนี่
นี่พี่ Tein
Tein อะไรเนี่ยไม่เคยเห็นเลย
เนี่ยพี่สงสัยไหมรุ่นอะไรเนี่ยแม่งมี2กล่องเลยเนี่ยแกะกล่องเล็กก่อนแล้วกัน
อ่าฮะอ่าฮะไหนไหนไหนดูเลยสิโชว์หน่อยโชว์หน่อย อันนี้คือคู่ไหนครับนี่
อันนี้ถ้าให้เดาน่าเป็นคู่หลังนะพี่
คู่หลังนะ
เพราะมันบางๆอย่างนี้
อันนี้ก็คือเป็น Tein Endura
Endurapro Basic
ก็คือตัวใหม่ของเขาอยู่ตอนนี้เห็นบอกว่าตัวนี้ราคาถูกนี่ครับมิก
โอ้ยจับต้องง่ายพี่ถูกกว่าโช้คเดิมศูนย์อีกหมื่นกลางๆก็เนี่ยได้ทั้งชุดเลยสี่ต้น
สบายเลยนะ หมื่นกลางได้อยู่
นี่ก็เป็นคู่มือ
ป้าดมีคู่มือให้ด้วย
ได้ภาษาญี่ปุ่นนะพี่
มาจากญี่ปุ่นเลยเหรอ
ญี่ปุ่นเลยพี่ญี่ปุ่นแท้ๆเลยเนี่ย
โชคญี่ปุ่นก็ต้องมาจากญี่ปุ่นเดี๋ยวเนาะ
ใช่ญี่ปุ่นสติกเกอร์พี่สติกเกอร์
ครับ
นี่แปะนี้ นี่
อ้าวสีดำ
กระบอกสีดำ ดำดำแบบดำได้ใจเลยมันจะเป็นเหมือนทรง standard เทียบกับของเดิมเทียบของเดิมนี่
เที ยบ
มันจะเท่ากันเลย
อ๋อ
แต่ความต่างมาอยู่ตรงนี้ข้างในมันเป็น twin tube
ข้างในลูกสูบ ข้างในกระบอก
twin กระบอกสองชั้นนี่
ก็คือต่างกันข้างด้านใน
กึ่งแก๊สกึ่งน้ำมันใช่ต่างกันด้านใน
แกะให้ดูได้ไหมแกะให้ดู
เฮ้ยใช่แล้วพี่แหม
นี่
เดี๋ยวงับเข้าไปให้
อันนะ
นี่กระบอกหลังกระบอกหลังเขาต้องให้มาสองต้นนะ โอเค
อันนี้ถ้าสมมติเสียคู่หลังก็เบิกคู่หลังได้
เบิกเป็นคู่ได้พี่ เบิกเป็นคู่ได้
ครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งสี่ต้นเบิกแค่คู่เดียวพอ อ๋อ แกะคัตเตอร์หาย คู่หน้ากล่องก็จะใหญ่ๆหน่อย
คู่หน้าก็จะใหญ่กว่า
ใช่ใหญ่กว่ามันทรงมันเป็นโอ่งเลย
อันนี้ก็ใส่คือความสูง standard เลย
ใช่เท่าเดิมเลย
ครับ
ตัวนี้ Tein เขาจะมี warranty 1 ปี อันนี้ก็ คู่มือเหมือนกันแต่รอบนี้พิเศษหน่อยมีทุกภาษา
คู่มืออีก
อันนี้มีญี่ปุ่นอังกฤษจีนภาษาไทย
อ๋อมีภาษาไทยด้วย
เราไม่ต้อง ไปหาเมียฝรั่งเมียญี่ปุ่นมาแปลให้เราแปลเองได้เลย นี่นะต้นหน้า
อันนี้คู่หน้าตาแนนแนน
นี่ทรงก็จะเหมือนทรงเดิมเลยฮะแต่กระบอกเขาจะหนากว่า นี่ประมาณนี้โอ้โหใหญ่เลยกึ่งแก๊สกึ่งน้ำมันกระบอกสองชั้นนะ twin tube นี่มี Tein สติกเกอร์แปะตรงนี้ของแท้เดี๋ยวผมเรียงถ่ายรูปให้แอดมินก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูช่างติดตั้งกัน
โอเค ครับแล้วเดี๋ยวไปชมกันเนาะโอเคครับ
โอเค มาถึงช่วง test drive กับลูกค้าขึ้นสะพานละ
สาดได้เลยเหรอ
สาดได้เลยครับผม <laughs> เดี๋ยวปกติจะให้ลูกค้าลองเองครับเพราะว่ารถส่วนมากลูกค้าใช้งานเป็นประจำทุกวันจะรู้ feeling ดีที่สุด
ครับ
พอหลังเปลี่ยนเสร็จก็จะให้ลูกค้าลองขับเลยจะได้รู้ว่าต่างกันเยอะไหม
สาดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาแล้ว อุ้ย
ไม่ได้เว้ย
โอ้โหเป็นไงบ้างครับลูกค้า
ได้ <laughs> ครับผม
ได้เลยใช่ไหมครับ แน่นขึ้น
แน่นขึ้นรู้สึกไม่รู้สึกสบายขึ้นมันไม่ต้องบังคับอะไรมาก
สบายขึ้น
ครับผม
นิ่งขึ้น
นิ่งขึ้นครับ
ไม่คงเคงแบบเดิมแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอเคครับผมนี่ก็เป็นเสียงรีวิวจากลูกค้าที่ใช้งานจริงเลยครับ โอเคครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยครับ Tein Endurapro Basic รุ่น Mazda CX-5 ใครสนใจก็ ติดต่อแอดมินร้าน KC Racing ได้เลยตลอด 24 ชั่วโมง ไม่รู้ว่าแอดมินผมตอบว่านะตอนคืนฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานตาม TikTok IG YouTube ได้ตามลิงก์ข้างล่างเลยครับสวัสดีครับ